สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาเข้ามาสวนข้าวโพดอีกครั้งนะคะ มาดูสภาพต้นข้าวโพดของเรา เละไม่เป็นชิ้นดี แต่ก็ไม่ทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ก็เสียหายไปเยอะอยู่แล้วค่ะ หลายต้นหลายกอ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมตรงนี้กัน นี่ค่ะ ต้นที่หักมานะคะ น่ะ เจ้าตูบทั้งหลาย มาจีบกันแถวนี้ เล่นกันซะจน ต้นข้าวโพดเราเละหมดเลย วันนี้ก็เลยมา ทำ <coughs> ป้องกัน ตรงที่ที่เขาลอดไปมาหาสู่กันนะคะ บางต้นก็หักซ้ำสองก็มีค่ะ เคยหักไปแล้วครั้งหนึ่งหักอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าโตมาจะออกฝักให้หรือเปล่า นี่ค่ะมาซ่อมแซมตรงนี้ ปิดกั้นเอาไว้ไม่รู้ว่าจะกั้นได้สักเท่าไหร่นะคะทำเอาไว้ก่อนเท่าที่จะทำได้ เขามามุดกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกมาเล่นกัน ที่ในสวน ข้าวโพดเรา จนหักกันระเนระนาดไปหมด ก็เสียหายไปเยอะแล้วค่ะ เห็นแล้วก็ เฮ้ย เหนื่อยใจนะคะ ก็เลยมาปิดกั้นเอาไว้ดูไม่รู้เหมือนกันว่าจะป้องกันได้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พอดีก็เลย ทำ รั้วเสร็จแล้วก็เลย มา ขุดดิน เจาะให้เป็นหลุมเล็กๆนะคะ เจาะระหว่างต้นเขานะคะ ให้เป็นหลุมเล็กๆ เพื่อที่จะได้ใส่ปุ๋ยนะคะ วันนี้เราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่อีกสักหน่อย พอดีเมื่อวานฝนตก ฝนหยุดไปได้2 วันค่ะ หยุดไปได้2 วันแล้วก็ ตกลงมาอีก นู่นนะคะ ตรงที่ยังไม่ได้ทำอะไรหญ้างามจริงๆเลย ก็ คงจะต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าปล่อยเอาไว้อย่างนี้อีกก็เดี๋ยวมีดอก พอเป็นดอกแล้วก็จะมีเม็ด แล้วคราวต่อไป ก็จะยิ่งขึ้นมากันเยอะแยะมากมายอีก ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มแตกช่อดอกแล้วล่ะค่ะ ต้องตัดไว้ก่อนก่อนที่ดอกเขาจะแก่ ก็จะมาไถน้องว่าจะมาไถแต่ก็ไถไม่ได้อีกฝนตกลงมาอีกแล้ว เมื่อ2 วันก่อนไม่ตก น้องก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาไถละ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานตกลงมาอีก หนักพอสมควร ก็ตรงที่เราปลูกข้าวโพดลงไปแล้ว ก็จะเป็นผลดี ข้าวโพดได้น้ำชุ่มฉ่ำ เติบโตดี แต่ก็เสียตรงที่พื้นดินที่เรายังไม่ได้ทำอะไร หญ้ายังขึ้นเยอะอยู่ หญ้าก็จะเจริญ งอกงามดี ก็ทำเกษตรทำสวนทำอะไรก็ประมาณนี้นะคะ ผลดีก็ผักงามหญ้าก็งามตามไปด้วย ถ้าเกิดไม่มีฝน ผักก็จะไม่ค่อยงาม เรารดน้ำเอามันก็ไม่ดีเหมือนกับที่เขาได้น้ำฝนนะคะ เขาได้รับน้ำฝนนี่ก็จะ เจริญงอกงามดีกว่ากันค่ะ ในน้ำฝนมีปุ๋ยธรรมชาติมากมาย ที่ดีต่อพืชผัก ตอนนี้ก็เป็นเวลาสายหน่อยแล้วนะคะ8 โมงกว่าแล้ว แดดเริ่มร้อนแล้วค่ะ นี่ก็ประนอมก็เข้าร่มแล้ว ร่มมะขาม อ๋อ อยากจะรู้ว่ามะขามต้นนี้คือมะขามอะไร เขาก็ออกดอก ปีที่แล้วก็ออกนะคะ ออกดอก แต่ไม่มีฝัก แต่ออกดอกไม่เยอะเท่าไหร่แค่2 ช่อ 3 ช่อ แต่ปีนี้ที่เห็นก็คือเขาออกดอกหลายช่ออยู่ เยอะอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันว่าจะติดฝักให้ได้ดูไหม ว่าเป็นฝักอะไร เป็นมะขามอะไร ตอนนี้ก็มองหาก็ยังไม่เห็นนะคะ แต่ดอกเขาก็คือหมดไปแล้ว นี่นะคะ ต้นมะขาม ดอกเขาก็หมดไปแล้วอะค่ะ แต่ก็มองไม่เห็นฝักเหมือนกัน ไม่รู้ถ้าไม่เป็นฝักให้เห็นนี่น้องบอกว่าถ้าไม่มีฝัก <laughs> จะโค่นทิ้ง <laughs> เพราะไม่ยอมออก เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะไม่ยอมเป็นฝักให้นะคะ แต่ที่จริงแล้วถ้าเป็นมะขามไม่ว่าจะมะขามเปรี้ยวหรือมะขามหวานถ้ามีฝักให้มันก็ดีทั้งสองอย่างนะคะ แต่อันนี้ก็คือว่าเขาไม่ยอมเป็นฝัก ไม่ยอมออกฝัก ก็มาดูสวนข้าวโพดเราค่ะ ของชุดแรกนะคะ นี่ หักจนจะหมดแล้วค่ะ ที่เหลืออยู่นี่ก็คือฝักเขายังอ่อนเกินไปเราก็เลยยังไม่ได้หัก แต่ก็จะฝักไม่โตเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็จะประมาณว่าเก็บเอาไว้ต้มกินเองนะคะ ส่วนต้นก็คือเราก็ตัดออก เดี๋ยวก็จะหอบเอาออกไปทิ้งข้างนอกนะคะ เมื่อวานนี้เอาออกไปบ้างแล้วตรงส่วนทางหัวร่องทางฝั่งนู้นนะคะ ทางนู้นก็คือว่าเอาเก็บออกไปบ้างแล้ว ตรงนี้ที่เหลืออยู่นี่ก็น่าจะมาเก็บตอนบ่ายแล้วค่ะ เพราะว่าเช้านี้เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย เดี๋ยวเช้านี้จะใส่ปุ๋ยให้กับข้าวโพดรุ่นใหม่นะคะ ก็คงจะไม่ทันแล้วที่จะเก็บต้นตรงนั้นก็จะสายสายมากๆก็แดดร้อนก็ไม่ไหวค่ะ ต้องดูอีกทีถ้าเกิดว่าสายแล้วแดดร่ม ไม่ร้อนก็อาจจะออกมาเก็บเลย พอช่วงเย็นก็น่าจะต้องได้เอายามาหยอดต้นข้าวโพดเนี่ยค่ะ แดดร่มนะคะ แสงลดลง ก็เลยมองดูมืดๆไปนะคะ อันนี้คือว่าแดดร่มนะคะ แดดหายไปนะคะ จะมองเห็นไหม ลายๆของใบข้าวโพด <laughs> โอเค แตะหน้าจอเพิ่มแสงได้ นี่นะคะ แต่ใบเนี้ยจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ใส่ยาเขาหรอกค่ะ เขาหายไปเอง น่าจะเป็นนกมาจับนะเขาแตกใบใหม่ขึ้นมา นกน่าจะกัดจับหนอนกินไปนะคะ แตกใบใหม่มาก็ไม่โดนกิน มาต้นนี้ นี่ เริ่มโดนกินแล้วค่ะ นี่นะคะ เริ่มโดนกินแล้ว ก็ทิ้งหลักฐานเอาไว้ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะต้องได้เอายามาหยอดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จกับการงานทุกๆด้านที่ทำอยู่นะคะ งานอะไรที่เราทำอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ